สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ห้าร้อยหกสิบห้า งานอันประเสริฐ เสี่ยวหวินกล่าวทวนออกมาด้วยความสงสัยพี่สาวพวกท่านล่วงรู้อันใดมาหรือหรือพวกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของอาวุโสต้วนมาก่อน ไม่จริงนาน้องเสี่ยวหวินนี่เจ้าไปอยู่ที่ใดมาป่านนี้ยังไม่ได้ยินเรื่องราวของท่านผู้อาวุโสต้วนอีกหรือ สตรีรับใช้ทั้งหกต่างชักสายตาพิกลมองเสี่ยวหวินราวกับนางเป็นตัวประหลาด ข้าข้าพลาดอันใดไปหรือ เมื่อเห็นทีท่าของสตรีรับใช้ทั้งหกเสี่ยวหวินก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นตระหนก น้องเสี่ยวหวินข้าคิดว่ายามนี้ข่าวของท่านผู้อาวุโสต้วนสมควรแพร่ไปทั่วตระกูลลู่แล้ว ข้ารับใช้ทั้งหลายล้วนปรารถนามารับใช้ท่านทั้งสิ้นกลับเป็นเจ้าที่อยู่ใกล้จันมากที่สุดแต่ไฉนเจ้ากลับมิรู้เรื่องนี้ได้เล่า หญิงรับใช้ทั้งหกส่ายหัวไปมาก่อนที่จะระบายลมหายใจออกมาปานอนาจใจพวกนางรู้สึกว่าเสี่ยวหวินผู้นี้จะตกข่าวเกินไปหน่อยแล้ว พี่ทั้งหกเลิกอมพนำเสียทีบอกข้ามาเร็วๆเสี่ยวหวินชักหน้าบึ้งใส่ด้วยความดุร้ายทันที สตรีรับใช้ทั้งหกหัวเราะออกมารอบหนึ่งจากนั้นก็เลิกละเล่นอันใดสืบไป พวกนางล้อมวงกันทันทีทั้งดึงเสี่ยวหวินไปกระซิบกระซาบบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาและการลงมือต่างๆนานาของอาวุโสต้วนตั้งแต่ที่อีกฝ่ายมาถึงตระกูลลู่ อะไรอาวุโสต้วนมาถึงตระกูลลู่เรามิทันไรก็สังหารอาวุโสลู่เจ้า ยังสังหารนายน้อยสามอีกด้วย เมื่อได้ยินเรื่องราวการกระทำอันอุกอาจของอาวุโสต้วนที่ว่าแล้วรับทราบว่าผู้อาวุโสพิทักษ์ของตระกูลถึงขั้นออกโรงสองคนเสี่ยวหวินก็โพล่งคำออกมาด้วยความตื่นตระหนกใจยังอดเหน็บหนาวไปเสียไม่ได้ อย่างไรก็ตามนางล่วงรู้ผลลัพธ์ดีว่าเรื่องราวทั้งหมดสมควรจบลงด้วยดี หาไม่แล้วนางคงไม่มีโอกาสได้รับใช้อาวุโสต้วนอันใด พระผู้หลอมโอสะระดับหนึ่ง พอได้ยินว่าอาวุโสต้วนถึงกับจุดเปลวเพลิงหลอมโอสถระดับหนึ่งออกมาเพื่อเปิดเผยตัวตนลูกตาเสี่ยวหวินก็รีเล็กทันที พระผู้หลอมโอสถยังเป็นถึงผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งนะนั่นมิใช่หมายความว่าท่านอาวุโสต้วนมิได้เป็นปีศาจหรอกหรือ แต่แต่เขายังหนุ่มยังแน่นถึงเพียงนั้นไฉนถึงเป็นผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งอันทรงเกียรติไปได้ยังเป็นผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งมิพอ พลังฝีมือยังสูงส่งถึงขั้นสังหารอาวุโสลู่เจ้าอันเป็นผันแปรธรรมชาติขั้นที่แปดได้ง่ายดาย เสี่ยวหวินพึมพำกับตัวเองเบาๆแต่แม้จะเบาหญิงรับใช้ทั้งหกก็ได้ยินชัดเจนดี น้องเสี่ยวหวินให้เป็นพวกเราในการก่อนก็ยากจะเชื่อว่ามีผู้คนเก่งกล้าสามารถถึงเพียงนี้อยู่บนโลกล่าทว่าอาศัยความจริงทั้งหมดที่ประจักษ์ชัดคาตา พวกเราไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ถูกแล้วน้องเสี่ยวหวิน ยามนี้ทุกผู้คนในตระกูลลู่ล้วนง่วนกับการสนทนาถึงท่านอาวุโสต้วน ทั้งหลายยังกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านคือสัตว์ประหลาดอันหาได้ยากยิ่งในทวีปเมคาล่อง ยังมีอาวุโสหลายท่านกล่าวอีกว่าท่านผู้อาวุโสต้วนคือของขวัญที่สวรรค์ส่งมาให้ตระกูลลูกของเรา หลังจากที่ผ่านไปเกือบพันปี ในที่สุดตระกูลลู่เราก็มีผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งปรากฏตัวขึ้นแล้ว เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปทั้งดินแดนเป่ยหลิงของพวกเราไม่สิสมควรเป็นแดนใต้รอบนอกทั้งหมดล้วนต้องประหลาดใจ เสียงสตรีรับใช้ทั้งผลัดกันกล่าวออกมาวิดไว้ทั้งหลายตื่นเต้นกันไม่น้อย ถึงแม้พวกนางจะเป็นเพียงสตรีรับใช้แต่อย่างไรเสียพวกนางก็นับว่าเป็นคนของตระกูลลู่ครึ่งหนึ่ง แน่นอนว่าพวกนางย่อมภาคภูมิใจไปกับตระกูลลู่ด้วย ข้ามิคิดมิฝันเลยว่าที่แท้ท่านอาวุโสต้วนจักหะ ฮือ ไม่นะ พอนึกถึงชายหนุ่มในชุดสีม่วงและท่าทีปฏิบัติที่นางมีต่ออีกฝ่ายก่อนหน้าเสี่ยวหวินก็ถึงกับต้องยกมือขึ้นมากุมปากยังขบกัดชายเสื้ออย่างแรงเพราะด้อวยบรรยากาศเป็นกันเองไร้ความหยิ่งโสอะไรของอีกฝ่ายทำให้นางเองก็ไม่ได้มีพิธีรีตรองอะไรเพียงปฏิบัติไปอย่างธรรมดาธรรมดาราวคนกันเองเท่านั้น มาตอนนี้นางถึงกับหนาวสถานไปถึงไขสันหลัง ที่แท้ชายหนุ่มชุดม่วงผู้นั้นคือตัวตนอันยิ่งใหญ่และสูงส่งเหลือเกิน ไม่เพียงแต่พลังฝีมือจะกล้าแข็งยังเป็นถึงผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งในตำนาน น้องเสี่ยวหวินแล้วท่านผู้อาวุโสต้วนเล่าเขาเป็นคนเช่นไรหรือรีบบอกพี่สาวมาเร็วๆไม่นานเหล่าสตรีรับใช้ทั้งหกก็หันมาจี้ถามเสี่ยวหวินด้วยความอยากรู้อยากเห็น ท่านผู้อาวุโสต้วนดียิ่ง ท่านยังเป็นกันเองมิถือตัวอันใดเลย เสี่ยวหวินกล่าว ไม่ทราบว่านอนไปเนิ่นนานเท่าใดทว่าเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาต้วนหลิงเทียนก็รีบหันไปมองลงน้ำแข็งก่อนสิ่งอื่นใดเขาเหม่อไปพักหนึ่งค่อยปราดลุกจากเตียง หลังจากที่แช่น้ำให้สดชื่นแล้วต้วนหลิงเทียนก็ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ชุดเก่าก็นำไปวางในถังรอซักค่อยเดินออกมาจากห้อง คารวะท่านผู้อาวุโส คารวะท่านผู้อาวุโส เพียงเปิดประตูออกมาเสียงเจ้ยแจ้วสองสำเนียงก็ดังเข้าหูต้วนหลิงเทียนด้วยไพเราะนั่นทำให้เขารู้ว่าหน้าประตูห้องนอนเขากลับมีสตรีรับใช้มายืนเฝ้าถึงสองคน อรุณสวัสดิ์ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับคำทำทักทายตอบกลับด้วยรอยยิ้มในใจยังอดคิดไปอย่างขบขันเสียไม่ได้ ลู่ปัว ส่งสตรีรับใช้มาให้ข้าเพิ่มอีกสองคนเลยงั้นหรือ ทว่าตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนยังสัมผัสได้ถึงความเคลื่อนไหวภายในบ้านที่คล้ายวุ่นวายไม่น้อยท่าทางจะมีข้ารับใช้มาเพิ่มหลายคนเลยทีเดียว ท่านผู้อาวุโสต้วนข้ามาทำความสะอาดห้องหับให้ท่าน หลังจากนั้นไม่นานต้วนหลิงเทียนก็เห็นว่าเสี่ยวหวินถืออุปกรณ์มาพร้อมพรั่ง นางหันมองไปยังสตรีรับใช้ทั้งสองก่อนที่ต่างจะพากันเดินเข้าไปในห้องของเขา แน่นอนว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่นางนำมาล้วนนำมาเพื่อทำความสะอาดห้องหับทั้งนั้น เพียงเวลาแค่ไม่นานทั้งสามก็กลับออกมาจากห้องต้วนหลิงเทียน เตียงถูกจัดให้เรียบร้อยผ้าปูถูกเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าถูกนางนำออกมาเพื่อเอาไปซักฝุ่นอะไรทั้งหลายในห้องหายเกลี้ยง ท่านอาวุโสต้วนเจ้ากะมีอันใดให้พวกเรารับใช้อีกหรือไม่ เมื่อเสี่ยวหวินพาสตรีรับใช้อีกสองคนออกมาหลังจากทำความสะอาดห้องเสร็จแล้ว นางก็มาหยุดยืนมองต้วนหลิงเทียนด้วยท่าทางสำรวมเปี่ยมเคารพรอฟังคำสั่งอย่างสงบ ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ เจอกันครั้งนี้เสี่ยวหวินแปรเปลี่ยนทีท่าวาจาไปราวคนละคนตอนแรกนั้นนางยังสดใสร่าเริงไม่มากเรื่องราวอะไรเท่าไรหากทว่าตอนนี้กลับเต็มไปด้วยพิธีรีตรองมากมารยาท เสี่ยวหวินเจ้าไม่ต้องทำอะไรให้เป็นทางการนักหรอก สบายสบายผ่อนคลายเหมือนตอนแรกเถอะ ต้วนหลิงเทียนกล่าว ผผู้น้อยมิกล้า เสี่ยวหวินกล่าวออกมาพร้อมก้มหัวสตรีรับใช้ที่อยู่ด้วยทั้งหมดก็ก้มหัวลงต่ำเช่นกัน ล้อกันเล่นหรือไร ก่อนหน้านี้นางมิทราบว่าความเป็นมาของอาวุโสต้วนเบื้องหน้าทว่าตอนนี้นางรับทราบดีแล้วต่อให้นางมีความกล้ามากกว่านี้อีกร้อยเท่า นางก็ไม่กล้าทำตัวสบายๆเหมือนก่อนหน้า เมื่อเห็นแบบนี้ต้วนหลิงเทียนก็รู้ดีว่าพูดอะไรไปก็คงไร้ประโยชน์ เขาเองก็คร้านจะอะไรสืบไปเพียงกล่าวออกด้วยเสียงเรียบเฉยเจ้าไปเชิญนายน้อยรองมาพบข้าหน่อย เจ้ากะ เสี่ยวหวินรับคำค่อยล่าถอยออกไปส่วนสตรีรับใช้อีกสองคนก็กลับไปยืนเฝ้าหน้าห้องนอนของเขาราวรูปปั้น ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวเมื่อเห็นภาพนี้สุดท้ายก็เดินออกไปหาชงเฉวียน ส่วนลงน้ำแข็งนั้นเขาทิ้งไว้ในห้องไม่ได้นำออกมาด้วย ในสายตาของเขาตระกูลลู่นี้นับเป็นขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดหนึ่งในสองขุมพลังของดินแดนเป่ยหลิงคงยากที่ใครจะหาญกล้ามาจุดไฟวางเพลิง เช่นนั้นแล้วให้นางอยู่ในห้องก็สมควรปลอดภัยไร้เรื่องราว เขาเองก็ยังไม่คิดจะไปจากตระกูลลู่ในเวลาอันสั้น ภายใต้การนำทางของสตรีรับใช้นางหนึ่งในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็เดินมาเจอฉงเฉวียนที่สวนด้านหลังบ้านพักอีกฝ่ายกำลังฝึกกระบี่อย่างขมักเขม้นเหงื่อเม็ดเคืองหล่นร่วงจากหน้าผากเม็ดแล้วเม็ดเล่า ฉงเฉวียน เมื่อเห็นฉงเฉวียนฝึกฝนเอาเป็นเอาตายต้วนหลิงเทียนก็ลอบทอดถอนในใจ เขาย่อมรู้โดยธรรมชาติว่าไฉนฉงเฉวียนถึงต้องพยายามฝึกฝนตัวเองอย่างหนักขนาดนี้เพราะอีกฝ่ายหวังจะได้แข็งแกร่งขึ้นมาพอที่จะช่วยเหลืออะไรเขาได้ อีกฝ่ายเองก็ไม่อยากเป็นได้แค่ภาระของเขาหรือตัวถ่วงอะไร นายน้อย ครู่ต่อมาฉงเฉวียนก็หยุดมือก่อนที่จะหันกลับมาทักต้วนหลิงเทียน ฉงเฉวียนคำกระบี่เจ้าเข้าใจไปถึงไหนแล้ว ต้วนหลิงเทียนยิ้มถาม คำกระบี่ที่ต้วนหลิงเทียนเอ่ยออกมาแน่นอนว่าเป็นอักษรกระบี่ที่ถูกเซียนกระบี่ฟงชิงหยางสลักเอาไว้ที่ผาน้ำตกในหุบเขาลึกอันเร้นลับของอาณาจักรพนาคารามอันอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านตระกูลฉง คำกระบี่นั่นแฝงเร้นไปด้วยเจตจำนงกระบี่และองค์ความรู้ของกระบี่เอาไว้อย่างน่าสะพรึงกลัว จากการที่ต้วนหลิงเทียนประเมิน แม้สามารถเข้าใจได้เพียงหนึ่งในหนึ่งร้อยส่วนขององค์ความรู้และเจตนารมณ์กระบี่จากคำกระบี่นั่นหลักก็เขาสามารถท่องไปทั่วทวีปเมคาล่องได้ตามอำเภอใจไร้ใดต้านติด นี่คือสิ่งที่เขาเพิ่งค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ขณะเดินทางเขากลับเข้าใจเสี้ยวหนึ่งของข้อมูลทั้งหมดที่จดจำมาหลังมองคำกระบี่ก่อนที่จะจากมาและความเข้าใจเล็กๆนั่นกลับทำให้เขาบรรลุแนวคิดกระบี่ขั้นสูงไปถึงระดับแปด เรียกว่าหลังมานี้แม้พลังฝีมือส่วนอื่นของเขาจะไม่ได้มีใดเพิ่มพูนขึ้นมา หากแต่พลังจากแนวคิดกระบี่ที่เขาเข้าใจก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้เขาอีกสามร้อยมังกรโบราณ เรียกว่าหากใช้ศาสตราวิญญาณเขาสามารถปลดปล่อยพลังความแข็งแกร่งของมังกรโบราณได้สาม แปดร้อยตัว นี่ยังไม่นับรวมการหยิบยืมพลังหนุนเสริมจากโลกล่าอันเป็นอำนาจของแนวคิดดิน ด้วยเหตุนี้เขาจึงสามารถสังหารผู้อาวุโสลู่เจ้าอันเป็นตัวตนผันแปรธรรมชาติขั้นที่แปดได้อย่างง่ายดายในหนึ่งกระบวนท่า นายน้อยฉงเฉวียนโง่งมนัก ยังมิเข้าใจอันใดเพิ่ม ไหล่ฉงเฉวียนห่อลงทันใดมันได้แต่ยิ้มออกมาอย่างขื่นขม ไม่ต้องกังวลไปหลายสิ่งอย่างเพียงรอเวลาสุกงอมผู้ใดจะไปรู้วันหนึ่งเจ้าอาจเกิดเข้าใจมันขึ้นมาได้ง่ายดายดุจลัดนิ้วมือ ต้วนหลิงเทียนปลอบใจอีกฝ่าย แต่เมื่อเห็นว่าฉงเฉวียนยังคงซึมกระทือเขาก็รู้ดีว่าคำปลอบคงไม่ได้ช่วยอะไร ต้วนหลิงเทียน ทันใดนั้นเองเสียงอันคุ้นเคยก็ดังขึ้นในอากาศทำลายความเงียบทิ้งไปเสีย ลู่ปัว ไม่ใช่ใครที่ไหนผู้มาคือนายน้อยรองตระกูลลู่ลู่ปัวต้วนหลิงเทียนไม่มากคำเปิดประตูเห็นภูผาลู่ปัวข้าอยากพบประมุขตระกูลลู่ เปิดประตูเห็นภูผาตรงๆไม่อ้อมค้อม อาตั้งแต่ที่เจ้าบอกเรื่องรากตรึงวิญญาณกับหญ้าวิญญาณเสถียรนั่นข้าก็ได้ไปรายงานท่านประมุขเรื่องนี้แล้ว เจ้าเองสมควรรับทราบผลเมื่อได้พบท่านประมุข ลู่ปัวเองก็รู้ดีว่าต้วนหลิงเทียนมีเป้าหมายอะไรถึงคิดพบประมุขลู่ปัวก็กล่าวตรงไปตรงมาเช่นกันทั้งสองอย่างที่เจ้ากล่าวฟังแล้วคล้ายเป็นสมุนไพรล้ำค่าในคลังตระกูลลู่เราก็มีสมุนไพรล้ำค่าเก็บไว้มากมายบางทีสิ่งที่เจ้าตามหาอาจอยู่ในนั้นด้วย ข้าก็หวังไว้เช่นนั้น ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับค่อยหันมองไปทางฉงเฉวียนฉงเฉวียนเจ้าจะไปด้วยหรือไม่ นายน้อยข้าคงมิไปด้วยดีกว่าข้าคิดฝึกกระบี่อีกสักพักและข้าจะอยู่ดูแลแม่นางเทียนหวูให้ท่าน ฉงเฉวียนกล่าว ดี ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าเห็นชอบก่อนที่จะเดินตามลู่ปัวไปหาลู่รุ่ยประมุขตระกูลลู่ ที่พักของลู่รุ่ยก็ไม่ได้อยู่ห่างจากบ้านของต้วนหลิงเทียนเท่าไหร่ อันที่จริงบ้านพักของลู่ปัวก็อยู่ใกล้ๆเช่นกัน ส่วนตะวันออกของตระกูลลู่เราจะเป็นส่วนที่พักของผู้อาวุโสระดับสูงๆในตระกูลและสายโลหิตหลักของตระกูลอาคารที่แลดูหรูหราโอโถงข้างหน้านั่นก็คือที่พักของท่านประมุข ลู่ปัวอธิบายขณะชี้ไปด้านหน้า ต้วนหลิงเทียนพอได้ยินก็มองตามไปทันที ใกล้ออกไปไม่มากปรากฏคฤหาสน์หลังใหญ่และดูโดดเด่นเหนืออาคารบ้านเรือนรอบ นับว่าสะดุดตานัก หืม ทว่าเดินหน้าไปต่อไม่กี่ก้าวคิ้วต้วนหลิงเทียนก็ขมวดเป็นปมเพราะเขาสัมผัสได้ว่ามีสายตาหนึ่งกำลังจับจ้องมาที่เขาจากที่ไกลห่าง เมื่อเขาไว้ตาหันมองไปตามทิศทางที่สัมผัสเขาก็เห็นชายวัยกลางคนผู้หนึ่งกำลังเดินมาทางเขากับลู่ปัวโดยมีชายชราคนหนึ่งติดตามมาอยู่ด้านหลัง เฮ้อ ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนได้ยินลู่ปัวแค่นเสียงดังชัดคล้ายจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าหรือถูกชะตากับอีกฝ่ายสักเท่าไหร่ ลู่ปัวไฉนไม่ทักทายพี่ใหญ่ของเจ้าหน่อยเล่า ตอนนี้เองชายหนุ่มในชุดเทาพร้อมผู้ชรานั่นก็เดินมาถึงต้วนหลิงเทียนและลู่ปัวอีกฝ่ายยังเบนสายตาจากเขาไปมองลู่ปัว ข้าสนิทกับเจ้าด้วยหรือ ลู่ปัวสะบัดแขนเสื้อกล่าวคำหยามหยันทั้งชักสายตาเย็นชาเหลือบมองอีกฝ่าย ลู่ปัวระหว่างเรามีใดผิดใจกันหรือ ตั้งแต่แรกชายหนุ่มในชุดเทายังคงแย้มยิ้มกล่าวไม่เลิกแม้ลู่ปัวจะมีทีท่าไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันสักเท่าไหร่ ท่าทางอารมณ์ดีของผู้มาใหม่ยังทำให้ต้วนหลิงเทียนอดประหลาดใจไปเสียไม่ได้ ทันใดนั้นเองต้วนหลิงเทียนคล้ายจะฉุกคิดอะไรขึ้นได้บางอย่าง จากวาจาไม่กี่คำเมื่อครู่ พี่ใหญ่งั้นเหรอ ชายหนุ่มในชุดสีเทาผู้นั้นกลับแทนตัวว่าพี่ใหญ่ต่อหน้าลู่ปัว ลู่ทรง ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็คาดเดาอัตลักษณ์ชายหนุ่มชุดเทาได้ออกจากวาจานั่น ภายในตระกูลลู่แห่งนี้ผู้ที่สามารถแทนตัวเองว่าพี่ใหญ่ต่อหน้าลู่ปัวที่เป็นถึงนายน้อยรองได้ก็คงเหลือแต่ลู่ทรงอันเป็นนายน้อยลำดับหนึ่งของตระกูลลู่เท่านั้น นอกจากนี้เหมือนว่าอีกฝ่ายเองก็ไม่ถูกชะตากับลู่ปัวและคอยขัดขาเรื่องตำแหน่งผู้สืบทอดประมุขกันอยู่ ยังไม่เพียงเท่านั้น ข้าได้ยินที่คนอื่นพูดกันว่าลู่หวยนายน้อยสามที่ข้าฆ่าไปยังเป็นน้องชายของลู่ทรงคนนี้ พี่น้อง ครู่ต่อมาสายตาที่ต้วนหลิงเทียนใช้มองลู่ทรงก็เผยความระแวดระวังขึ้นหลายส่วน นี่คือท่านผู้อาวุโสต้วนหรือ แม้จะเห็นว่าลู่ปัวเลือกที่จะเมินมันลู่ทรงก็ไม่ได้เผยทีท่าไม่พอใจอะไร มันเบนสายตามาทักทายต้วนหลิงเทียนด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม อย่างไรก็ตามใบหน้าเปื้อนยิ้มและดูสดใสของลู่ทรงในสายตาต้วนหลิงเทียนกลับพบว่าผิดท่าอยู่บ้าง ลู่ปัวลู่ทรงอะไรนี่มันไม่ได้ใกล้ชิดกับลู่หวยน้องมันหรือไร ต้วนหลิงเทียนไม่ใส่ใจคำทักของลู่ทรงหากแต่เลือกจะส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดถามไถ่ลู่ปัวถึงความสัมพันธ์ของคู่พี่น้อง บิดามารดาของพวกมันตายตั้งแต่พวกมันยังเยาว์ พวกมันก็เหลือกันแค่สองคนพี่น้องเป็นลู่ทรงที่คอยดูแลลู่หวยมาตลอด เรียกว่าสัมพันธ์ย่อมสนิทสนมกลมเกลียวแน่นแฟ้นไม่เพียงแต่ลู่ทรงจะเป็นพี่แต่ยังเหมือนเป็นบิดาอีกคนของลู่หวย ลู่ปัวบีบอัดเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดตอบกลับ ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกหนาววูบไปถึงไขสันหลัง เขาไม่เชื่อว่าลู่ทรงไม่รู้ว่าเขาลงมือสังหารลู่หวย แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นทว่ายามลู่ทรงพบเจอเขาอีกฝ่ายกลับเผยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสไร้ซึ่งอาการอันลู่ทรงนี่อันตราย ต้วนหลิงเทียนสรุปได้ทันที ผู้ที่ยังสามารถปฏิบัติต่อมือสังหารฆ่าพี่น้องด้วยใบหน้ายิ้มแย้มได้เช่นนี้ย่อมไม่ใช่อะไรที่คนธรรมดาทั่วไปจะกระทำได้ที่ยังกระทำได้สมควรต้องมีความในแฝงเร้นอันร้ายกาจแน่แท้ หากลู่ทรงพบหน้าเขาก็บันดาลโทสะหมายเอาชีวิตเขาหลักก็เขาจะไม่แยแสมันแม้แต่น้อย ทว่าลู่ทรงกลับปฏิบัติตัวเช่นนี้ทำให้เขาบังเกิดความรู้สึกประหวั่นขึ้นมา ทวนเปิดเผยง่ายป้องกัน เกาทันซ่อนเร้นยากปัดป้อง เจ้าเป็นใคร ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามลู่ทรงออกไปทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นใคร อาวุโสต้วนข้าเรียกว่าลู่ทรง ใบหน้าลู่ทรงยังไม่เปลี่ยนแปลงยังยิ้มแย้มตอบคำต้วนหลิงเทียนด้วยความเคารพ ลู่ทรง นายน้อยลำดับที่หนึ่งของตระกูลลู่งั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนแซงเผยสีหน้าประหลาดใจออกมา ถูกแล้วท่าน ลู่ทรงพยักหน้ารับคำค่อยกล่าวสืบต่อแต่ถึงข้าจักเป็นนายน้อยอันดับหนึ่ง ฐานะข้ายังมินับเป็นตัวอันใดต่อหน้าท่านอาวุโสต้วน เพราะสุดท้ายแล้วท่านก็เป็นถึงผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งในตำนานกระทั่งท่านประมุขและผู้อาวุโสพิทักษ์ยังต้องเคารพท่าน วาจาท่าทางต่อมาคล้ายลู่ทรงจะถ่อมตัวนอบน้อมไม่น้อย ได้ฟังคำเยินยอของลู่ทรงซึ่งซึ่งหน้าต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรกล่าวถามไปทั้งสีหน้าสงบเสียงเรียบข้าได้ยินมาว่าลู่หวยนายน้อยสามเป็นน้องชายแท้ๆของเจ้างั้นเหรอ ขณะที่กล่าวลูกตาต้วนหลิงเทียนรีลงแววตายังคมกล้าปานจะมองทะลุทุกสิ่งจับจ้องมองทุกความเปลี่ยนแปลงของลู่ทรงอย่างละเอียด ทั้งในขณะเดียวกันพลังวิญญาณของเขาก็แผ่พุ่งออกไปอย่างเงียบงัน ใช่แล้วท่าน ลู่ทรงพยักหน้ารับคำรอยยิ้มบนใบหน้าของมันยังคงเจิดจ้าคล้ายไม่ได้มีโทสะอารมณ์ใดๆต่อต้วนหลิงเทียนแม้จะกล่าวถึงลู่หวย แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าเป็นข้าที่ฆ่ามันกับมือ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกไปอีกครั้ง ตอนที่ถามคำถามแรกไปต้วนหลิงเทียนก็ลอบตกใจไม่น้อย นั่นเพราะแม้เขาจะกล่าวถามถึงลู่หวยไม่ว่าจะสายตาและพลังวิญญาณของเขากลับไม่อาจสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงใดๆบนตัวลู่ทรงแม้แต่น้อย ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวอาการชะงักอันใด เรื่องนี้หมายความว่าอย่างไร หนึ่งเลยก็คือลู่ทรงไม่ได้แยแสความเป็นตายของน้องชายตัวเองแม้แต่น้อยหรืออีกอย่าง เป็นลู่ทรงสามารถเก็บอารมณ์ซ่อนความรู้สึกเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากเป็นแบบแรกก็คงแล้วกันไป แต่ถ้าลู่ทรงเป็นอย่างหลังอีกฝ่ายก็น่ากลัวหนักหนาแล้ว และจากที่เขาได้ลอบถามลู่ปัวมานั่นทำให้เขาเชื่อว่ามันไม่มีทางเป็นคนแบบแรกไปได้เด็ดขาดมันต้องเป็นคนประเภทหลังแน่ๆยามนี้ในสายตาของเขาลู่ทรงผู้นี้ไม่ต่างใดจากอสรพิษร้ายกาจ ที่สามารถปรับตัวกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมโดยรอบพรางกายรอเวลาล่าเหยื่อได้อย่างไร้ที่ติ อสรพิษร้ายจำพวกนี้อันตรายถึงที่สุดยากที่จะป้องกันได้ ยามลงมือย่อมสังหารหมดจดเหยื่อไม่ทันรู้ตัว หืม ทันใดนั้นเองต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณของเขาพลันจับความเปลี่ยนแปลงบางประการได้เบาบาง เขารู้สึกได้ ทันทีที่เขาถามคำถามที่สองเขาจับความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของลู่ทรงได้ ถึงแม้อาการชะงักของลู่ทรงจะเล็กน้อยและหายไปแทบจะทันทีที่ปรากฏขึ้นทว่าพลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนจับสัมผัสมันได้ชัดเจน อารมณ์ที่ชะงักไปของลู่ทรงเมื่อครู่ยังแฝงกลิ่นไออำมหิตกระหายเลือดไว้ไม่น้อย ข้าย่อมทราบทั้งข้ายังต้องกล่าวขอบคุณท่านผู้อาวุโสต้วนที่ช่วยกำจัดปัญหาสังหารลูหลุยที่นิสัยเสียทิ้งไปก่อนที่มันจะไปสร้างปัญหาใหญ่โตอะไรให้ตระกูลลู่ น้องข้าได้ตกตายภายใต้เงื้อมือของท่านอาวุโสต้วนนับเป็นวาสนาของตัวไม่เอาไหนเช่นมันแล้ว ลู่ทรงพยักหน้าทั้งใบหน้ามันยังเต็มไปด้วยรอยยิ้ม อย่างไรก็ตามรอยยิ้มนี้ยามเมื่อสะท้อนในสายตาของต้วนหลิงเทียน ยังทำให้เขาอดรู้สึกเย็นวาบที่สันหลังเสียไม่ได้ นอกจากนี้หากไม่ใช่เพราะพลังวิญญาณของเขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เล็กน้อยและจิตสังหารของอีกฝ่ายที่เล็ดรอดออกมาได้วูบหนึ่งเขาคงถูกเปลือกของลู่ทรงผู้นี้หลอกเอาได้แน่แท้ ที่แท้เรื่องที่ข้าลงมือไปอย่างไม่ตั้งใจก็ไม่ใช่ไม่ดี เจ้าเองก็ไม่ต้องขอบคุณอะไรข้าหรอก ข้าลำบากแค่ยกมือเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนไว้ตามองร่างลู่ทรงค่อยกล่าวตอบเสียงเรียบ ไอ้หนู เจ้าเบื่อชีวิตนักหรือไร ทว่าทันใดนั้นเองชายชราที่อยู่ด้านหลังลู่ทรงกลับเผยประกายตาเย็นเยือกกล่าววาจาแฝงอำมหิตออกมาอย่างอุกอาจ กล่าวจบมันยังก้าวออกมาคล้ายจะลงมือต่อต้วนหลิงเทียนให้ได้ ตุบ ทว่าไม่ทันที่ชายชราจะได้ลงมืออะไรลู่ทรงกลับยกมือขึ้นมาขวางอกอีกฝ่ายไว้เสียก่อน ท่านผู้อาวุโสต้วนข้าต้องขออภัยท่านด้วย แต่ผู้เฒ่ากวนสนิทสนมกับน้องไม่รักดีของข้าไม่น้อย ข้าหวังว่าท่านจะอภัยให้เขาที่วู่วามไปบ้าง ลู่ทรงกล่าวขอขมาต่อต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนย่อมได้ยินคำนี้ดีแต่ไม่ได้แยแสอะไรลู่ทรงเพียงจับจ้องไปยังชายชราที่ยืนอยู่ด้านหลังลู่ทรง ชายชราผู้นี้เส้นผมกระทั่งคิ้วเครายังขาวโพลนมันกำลังจับจ้องมายังต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาเอาเรื่อง ไม่นานคล้ายต้วนหลิงเทียนจะเล็งเห็นถึงบางอย่างใบหน้าเผยทีท่าฉงนออกมาเล็กน้อย น่าสนใจจริงๆต้วนหลิงเทียนมองชายชราด้วยสายตาลึกซึ้งก่อนที่จะละสายตาออกมาทั้งไม่ได้เหลือบแลสนใจอะไรลู่ทรงอีกเพียงเดินจากไปพร้อมกับลู่ปัวอย่างไร้เรื่องราวทันที สุดท้ายบนทางเดินก็เหลือแต่ลู่ทรงกับชายชราที่ยืนนิ่งเงียบเฝ้ามองแผ่นหลังต้วนหลิงเทียนที่ห่างออกไปจนลับสายตา นายน้อยท่านมีหน้าหยุดข้าเอาไว้ข้ามั่นใจว่าสามารถฆ่ามันล้างแค้นให้นายน้อยคนเล็กได้แน่ เมื่อเห็นร่างม่วงหายไปลับตาชายชราก็กล่าวออกมาอย่างไม่พอใจท่าทางมันฮึดฮัดขุ่นเคืองนัก เช่นนั้นเหรอ ตอนนี้เองรอยยิ้มบนใบหน้าลู่ทรงก็หายไปแทนที่ด้วยความเย็นชาไร้อารมณ์ แล้วจะเป็นเช่นไรต่อ พอชายชราได้ยินคำถามนี้มันก็นิ่งไปไร้คำจะกล่าว หากเจ้าฆ่ามัน เจ้าเองก็มีอาจรอดชีวิตอยู่ได้ ถึงแม้เจ้าจะสามารถหนีไปให้ไกลจากเป่ยหลิงแต่ตอนนั้นเจ้าจะให้ข้าทำเช่นไรหรือเจ้าคิดให้ข้าถูกอเปหิไปพร้อมกับเจ้าด้วย ลู่ทรงกล่าวออกมาชัดถ้อยชัดคำย่างไม่รีบไม่ร้อนจนทำให้ชายชรารู้สึกจุกในลำคอ ถูกแล้ว หากมันลงมือสังหารต้วนหลิงเทียนอย่างอุกอาจมันต้องไม่อาจทานรับความพิโรธของตระกูลลู่ได้ไหวและถึงแม้มันจะหนีเอาตัวรอดไปได้ แต่นายน้อยของมันมิพ้นต้องถูกมันฉุดลากให้จมปลักโคลนนี้อยู่ดี เพราะสุดท้ายแล้วทุกการกระทำของมันก็ย่อมส่งผลถึงนายน้อย หากเจ้าฆ่ามัน เจ้าไม่ตายก็ได้แต่หนี ส่วนข้าไม่ว่าจะอย่างไรสุดท้ายก็ต้องชวดตำแหน่งประมุขตระกูล ตระกูลลู่ย่อมไม่คิดเลี้ยงผู้ที่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมของตระกูลเอาไว้ เรื่องนี้เจ้าสมควรกระจ่างแจ้งดี หลู่ซ่งพูดอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า หากมันปล่อยให้ชายชราลงมือฆ่าต้วนหลิงเทียนไปหลักก็ถึงแม้ตระกูลลู่อาจจะไม่ลงโทษมันถึงขั้นตายตกแต่แน่นอนว่ามันต้องถูกตระกูลลู่คาดโทษสาหัสเพราะมันไม่คำนึงถึงตระกูล ต้วนหลิงเทียนเป็นถึงผู้หลอมโอสถระดับหนึ่งที่ถูกเชิญมาเป็นกุนซืออันดับหนึ่งของตระกูลลู่ หากอีกฝ่ายตายตกตระกูลลู่ย่อมเสียประโยชน์ไปมหาศาล นายน้อยแล้วนายน้อยเล็กเล่า ท่านไม่คิดล้างแค้นให้เขาแล้วหรือ ชายชรากล่าวถามด้วยความคับแค้นขุ่นครึ่ง ไม่คิดล้างแค้นนั่นจะทำได้อย่างไรนั่นเป็นน้องชายคนเดียวของข้าที่ข้าเลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อย ลูกตาลู่ทรงทอประกายอำมหิตออกมาถึงขีดสุดหากแต่พริบตาก็กลับมาเป็นปกติทีท่าไร้กาจหมายฆ่าคนค่อยๆจางหายกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงสงบอีกครั้งแต่เรื่องนี้เราไม่อาจลงมือผลีผลามอันใดได้ต้องคิดวางแผนให้รอบคอบ นายน้อยข้าเชื่อฟังท่าน เมื่อชายชราได้ยินวาจานี้มันก็ค่อยๆสงบสติอารมณ์ลงลูกตายังทอประกายเย็นวาบ ส่วนอีกด้านนั้นต้วนหลิงเทียนกับลู่ปัวก็เดินมาใกล้ถึงบ้านของลู่รุ่ยประมุขตระกูลลู่เข้าไปเรื่อยๆไม่กี่อึดใจในที่สุดก็บรรลุถึงประตูหน้า ต้วนหลิงเทียน เจ้าต้องระวังลู่ทรงนั่นเอาไว้ให้ดี มันเป็นเสือหน้ายิ้มโดยแท้ข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรง เจ้าฆ่าน้องชายคนเดียวของมัน มันย่อมไม่มีทางเลิกรากับเจ้าง่ายๆเป็นแน่ ลู่ปัวมองไปยังต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะกล่าวเตือนด้วยใบหน้าจริงจัง ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับฟัง เรื่องนี้ลู่ปัวไม่ต้องกล่าวเตือนเขาก็รู้ชัดดี ลู่ปัว แล้วชายชราที่ยืนข้างๆลู่ทรงเล่า เจ้ารู้ความเป็นมาของมันหรือไม่ ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็นึกถึงชายชราที่ติดตามมากับลู่ทรง ข้ารู้แต่ว่ามันแซ่กวนลู่ทรงมักเรียกมันผู้เฒ่ากวนความเป็นมาของมันนั้นข้าพอได้ยินมาบ้าง ดูเหมือนมันจะเป็นข้ารับใช้เก่าแก่ที่ปู่ลู่ทรงชุบเลี้ยงมาตั้งแต่วัยเยาว์พรสวรรค์มันก็มิใช่ชั่วสุดท้ายจึงได้กลายเป็นศิษย์ต่างแซ่สกุลลู่คนหนึ่ง ต่อมาหลังจากที่ปู่ลู่ทรงตายไป มันก็ติดตามรับใช้บิดามารดาของลู่ทรงจนเมื่อบิดามารดาลู่ทรงตกตายไป มันก็เลยมารับใช้พี่น้องสองคนนั่นเพื่อทดแทนบุญคุณ ทั้งเห็นว่าด่านพลังฝึกปรือของมันก็บรรลุผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้าไปเนิ่นนานแล้ว ยามนี้สมควรใกล้อยู่ในจุดสูงสุดขอบเขตธรรมชาติเต็มทีกล่าวไปพลังฝีมือของมันยังนับว่าดีกว่าอาวุโสหลายคนในตระกูลลู่ของเรา ลู่ปัวกล่าวบอกทุกสิ่งที่รู้ออกมา ใกล้จุดสูงสุดขอบเขตธรรมชาติงั้นเหรอ เมื่อได้ยินคำของลู่ปัวคิ้วต้วนหลิงเทียนก็ขมวดทันทีในใจอย่างลอบแปลกใจไม่น้อยเป็นชายชราผู้นั้นจงใจปิดบังพลังฝีมือไว้แน่แท้มันกลับเผยพลังฝีมือแค่ผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้าให้คนภายนอกล่วงรู้ เพราะในขณะที่ชายชราใคร่คิดลงมือต่อเขานั้นมวลพลังของมันทั่วร่างก็ถูกเร่งเร้าขึ้นมา พลังวิญญาณของเขาเองก็ได้แผ่ออกไปแต่แรกเขาเองก็คิดอย่างถึงพลังฝึกปรือของมันหากทว่าทันทีที่พลังวิญญาณของเขาตกกระทบร่างอีกฝ่ายกลับไร้ซึ่งแรงต้านทานอะไรประหนึ่งจมหายไปในบอนผ้าก็ไม่ปาน ตอนนั้นเขาก็ตระหนักได้ทันที ว่าชายชรานั่นเป็นตัวตนระดับราชันยุทธ